สวัสดีครับ วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันกับครูวัยเก๋าอีกเช่นเคยนะครับ คลิปตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำรูปภาพ ของเราให้เป็นภาพการ์ตูน ซึ่งอาจจะมีหลายเว็บไซต์หรือหลายแอปพลิเคชันในการจัดทำแต่เที่ยวนี้เราลองมาดูเว็บไซต์นี้กันนะครับ เข้าเว็บไซต์ที่ชื่อ toonme dot com ก็แปลตรงตัวเลยนะครับการ์ตูนของฉัน .com นะถึงเวลาสานฝันในโลกการ์ตูนของคุณในหลายๆ ครั้งแล้ว เพียงมอบภาพของคุณให้กับ เอ ไอ นี่คือตัวอย่าง เห็นไหมครับในนี้อันนี้ต้นฉบับ อันนี้ก็คือรูปที่ ที่แปลงเป็นภาพการ์ตูนแล้วสวยงามมากนะครับ ไม่ไม่แพ้แอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์อื่นๆเลยอ้าวเราก็ทำให้คลิกที่เครื่องหมายบวก ตรงนี้นะครับ โอ้โหเห็นไหม อ่าตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับอ่าเราไปเลือกรูปภาพของเราไปเลือกรูปภาพของเรา แล้วก็ Open สร้างการ์ตูนจากคุณสมบัติใบหน้าของคุณ นี่คือที่ที่ความฝันกลายเป็นการ์ตูน สร้างภาพของคุณเป็นภาพการ์ตูน การสร้างภาพการ์ตูนกำลังดำเนินการแล้ว ขึ้นมาแล้วนะครับตืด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  นี่ขึ้นมาข้างๆนี้แหละครับ รอสักครู่อ่าเห็นไหมนี่รูปแรก ถ้าเราจะเอารูปนี้นะมีหลายรูปมีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับเห็นไหมครับ อ่ามีหลายรูปแบบให้เลือกมีท่าแอคด้วยอ่า นะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนล้วนๆเลยโอเค อ่าเดี๋ยวเราเอารูป รูปที่ใกล้เคียงกับความจริงหน่อยนะครับ อันนี้เขาให้แสดงภาพต้นฉบับก็ได้นะ นี่เปรียบเทียบเห็นไหมครับเปรียบเทียบแต่ถ้าเราไม่เอาเราก็เอาตัวนี้ออก ไม่ต้องซ่อนนะครับเอาคลิกที่ดาวน์โหลด ตรงนี้เราเข้าใจแล้วก็ได้นะครับหรือปิดตรงนี้ไปโอเคเนาะ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราต้องเลือกรูปต่อไปไหมอ่ารูปนี้ผมผมอยากจะเปรียบเทียบเปรียบเทียบให้เห็นด้วยนะว่าของต้นฉบับกับนั้นเป็นไงผมก็คลิกไป ตรงนี้เราก็ปิดกรอบไปก็ได้นะครับ โอเคอัปโหลดเสร็จแล้วอ่าทีนี้เราบอกไม่ไม่ต้องซ่อนละนะครับเดี๋ยวเราเอารูปอื่นบ้าง นะลองดูซิ ที่เหมือนการ์ตูนหน่อยอ่านี่ก็ได้นะ ก็เซฟไปตรงนี้ถ้าเราไม่พอใจรูปเราก็เปลี่ยนลองรูปอื่นเราก็คลิกไปเปลี่ยนรูปก็ได้นะครับ นี่ผมพอใจรูปนี้ละหล่อที่สุดละ อ่า นะมีหลายแบบให้เลือกนะครับ โหลดเสร็จละปิดไป เราจะเอาภาพที่มันคล้ายๆกับเป็นการ์ตูนเลยก็ได้นะครับ อ่ารูปนี้ก่อนรูปนี้ แอคหน่อยแอคหน่อย อ่าถ้ารูปนี้นะ ก็จะมี background อะไรให้อีกนะครับ ลองดู จะมีรูปให้เลือกอีก นะครับ โอ้โห เท่ระเบิด โอ้โห เห็นไหมครับ มีให้เลือกเยอะแยะเลย โอ้ สนุกสนาน เอ้ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะรูปนี้ก็ได้ เออ ว้ายไม่เอา เอาเอารูปแรกนี้ก่อนก็ได้นะ เอารูปนี้เท่คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ พอคลิกเครื่องหมายถูกเสร็จแล้ว เราก็คลิกที่ดาวน์โหลด อืม โอเค ดาวน์โหลดเรียบร้อย ปิดเอาอีกสักรูปไหม เออแต่รูปนี้รูปนี้ดีจริงๆคลิกให้ มีรูปแบบที่มากขึ้น เห็นไหมครับ โอ้โห เท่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  คลิกเครื่องหมายถูก แล้วก็ดาวน์โหลด เดี๋ยวรอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ อ่าเห็นไหมโอ้โหมี มีหลายแบบนะครับ น่าสนใจนะครับ น่าสนใจนะ ตรงรูปแบบที่มีมากขึ้นตรงนี้ เราเลื่อนดูอีกก็ได้นะครับเห็นไหมครับ มีหลายแบบให้เราเลือก ให้การ์ตูนหน่อย โอเคเนาะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะ เอาไปใช้งานได้สนุกนะครับ โอเคนะครับสำหรับ toonme dot com ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้แนะนำเว็บไซต์นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ จะได้ความรู้ใหม่ๆ แปลกๆ มานำเสนอ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ